มานิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลเจ้าค่ะ ได้หยังใส่เพลล่ะแม่ออก บักเขาโค้งเจ้าค่ะ
มานิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลเจ้าค่ะ ได้หยังใส่เพลล่ะพ่อออก ขั่วงาเจ้าค่ะ
มื้อนิมนต์ไปฉันเพลพัดแม่นมื้อเดียวกัน หลวงพ่อก็เลยตัดสินใจไปบ้านเจ้าภาพที่บอกว่ามีบักเขาโค้งเป็นอาหารเพล ส่วนบ้านเจ้าภาพที่บอกว่าขั่วงาเป็นอาหารเพลนั้น ให้พระในวัดไปแทน โอ้ย เสียเส้นหลายมอม บ่แม่นสิได้กินลาบงัวบักเขาโค้ง บ่แม่นข้าวบ่ายบักขาม งานที่มอมไปนั่น เขาเอาหยังใส่เพลล่ะฮึมอม โอ้ ลาบงัวล่ะหลวงพ่อ ฮะ ลาบงัว ขั่วงา ฆ่างัว ว้า <laughs> ตะแลม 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 ตะละแลม แต้ม แต้ม ตะแลม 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 ตะละแลม แต้ม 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 แต้ม